ฟาร์มใหม่ Easy Koi เสร็จแล้วจ้า สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มใหม่ของ Easy Koi Center นะครับ หลังจากที่ตราก หนึ่งปีถ้วนๆ วันนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเต็มๆ เปิดกันอย่างเกือบจะเป็นทางการสักที เกือบเพราะว่า Official เราจริงๆ เดี๋ยวจะมีงานตอนเดือนมกราอย่าลืมมาด้วยกันนะครับ ไหนๆวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อในฝัน ห้า ประเภทที่ Easy Koi ยกมาวางตรงนี้เอาไว้ให้พี่ๆดูเป็นตัวอย่างกันเลยนะครับผม สำหรับบ่อในฝันแบบที่หนึ่ง ผมเชื่อว่า เป็นแบบที่คอมมอนที่สุดสำหรับโดยเฉพาะลูกค้าที่กำลังเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟก็คือบ่อตื้น เราจะได้ยินกันอยู่เรื่อยๆว่าบ่อปลาคาร์ฟนะครับขอความลึกสักประมาณ เมตรแปดอ่ะอันนี้เป็นตัวเลขสากลเลยที่ใครๆก็บอกว่าเลี้ยงประมาณนี้ปลากำลังสวย แต่ มีพี่ๆหลายบ้านหลายท่านที่บอกว่าขอบ่อตื้นกว่านั้นได้ไหมด้วยหลายสาเหตุอย่างเช่นหนึ่งมันเป็นบ่อที่มาพร้อมกับโครงการ เนาะอันนี้มักจะแบบประมาณหกสิบเซนแปดสิบเซนเลยนะฮะ หรือสองก็คือ มีลูกเล็กหรือมีผู้ใหญ่ไม่อยากทำลึกจนเกินไปอารมณ์แบบประมาณว่าถ้าเกิดบังเอิญตกลงไปยืนถึงแล้วตัวพ้นน้ำอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อืมไลออนแอร์ <laughs> นะ ถ้ามาฟาร์ม Easy Koi แล้วไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินแสดงว่ามาผิดฟาร์ม <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เลยรับโจทย์อย่างนี้เราขอเป็นว่าเป็นบ่อที่ไม่ได้ลึกเมตรแปดแต่ถ้าเกิดว่าตกปุ้งลงไปยืนถึง นะเอาเป็นว่าถ้าเป็นเด็กสักเมตรสูงสัก เเขาเรียกร้อยสามสิบยืนก็หน้าพ้นน้ำได้พอดีเพราะฉะนั้นบ่อข้างหลังผมจะเป็นบ่อที่มีความลึก หนึ่งจุดสอง เมตร นะครับเป็นบ่อที่เราเน้น ความลึกไม่มาก เป็นลักษณะแนวยาวนะบ่อนี้ ไม่ผิดคาดทำออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้ประโยชน์เลยข้อที่หนึ่งก็คือพอน้ำมันลึกไม่มากมันเลยเป็นบ่อที่เห็นปลาชัดมาก นะครับพี่ๆมาถึงที่ฟาร์มเดินเข้ามาที่บ่อนี้บ่อแรก จะมองเห็นชัดเลยนะฮะเรามักจะใช้บ่อนี้เป็นบ่อพวกบ่อโตไซ เนาะเพราะว่าอะไรความที่น้ำมันลึกไม่มากนักมันมองเห็นปลาได้ชัด นะฮะแล้วด้วยขนาดความยาวอะไรเนี่ยต้องเรียกว่าเหลือๆปลาสามารถที่จะโตได้ยาวๆเลยนะฮะถ้าพี่ไม่เชื่อพี่มาฟาร์ม Easy Koi ทุกเดือนแล้วพี่ดูมันโตแล้วพี่จะเชื่อเองว่ามันโตจริงๆนะฮะ แต่อย่างที่เห็นเนี่ยฟาร์มนี้นะครับอาจจะเทียบกับขนาดตัวผมเนาะมันยาวประมาณสัก น่าจะประมาณห้าเมตร ความกว้างประมาณสองเมตร ซึ่งอ่ะอันนี้ถ้าเทียบกับเป็นบ่อทั่วๆไปถือว่าค่อนข้างใหญ่ ถ้าในแง่ของความกว้างความยาว แต่พอความลึกปุ๊บเหลือเมตรยี่นะครับ เพราะฉะนั้นบ่อนี้เนี่ยอ่ะห้า สอง สิบ เอ่อบ่อนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบตันดีอ๋อแต่ถ้ารวมกรองด้วยก็เกือบเกือบยี่สิบตัน แต่ข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกพอมันไม่ลึกมากปลอดภัย ทำงานง่ายนะครับบ่อนี้เนี่ยเวลาที่เราจะไล่ตักปลาเนี่ยกระชอนกระชอนตักปลาส่วนใหญ่ที่เราใช้ เห็นที่ไม่รู้ว่ามองลงมาเห็นไหมนะฮะแขวนอยู่ตรงด้านนั้น ตัวด้ามมันอ่ะจะยาวประมาณสักสองเมตรนิดๆนะสองเมตรครึ่ง พอรวมกับตัวกระชอนเข้าไปเกือบเกือบสามเมตร ใครไม่เคยหรือใครอยากเล่นฟิตเนสที่บ้านพี่ลองเอาไว้กระชอนเนี้ยแล้วลองไล่ไปห้าเมตรไปกลับผมให้สี่รอบรับรองลิ้นห้อยถึงพื้นเลย นะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งน้ำลึก การตักปลาก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก อ่ะเพราะฉะนั้นบ่อในฝันแบบที่หนึ่งของเราบ่อตื้นนะครับ ข้อที่หนึ่งมองเห็นปลาชัด ข้อที่สองตักปลาง่ายข้อที่สามปลอดภัยนะครับเป็นผู้ใหญ่ตกลงไปยืนถึงเป็นเด็กอ่ะถ้าไม่ใช่วัยแบเบาะทารกนะแบบสักประมาณแปดขวบอะไรอย่างเงี้ยสูงเมตรเศษๆและลงไปเกาะขอบได้สบายเพราะฉะนั้นเป็นบ่อที่เขาเรียกว่าอะไร เหมาะสมกับครอบครัว นะครับ บ่อในฝันหมายเลขสอง บ่อไม่ตรง อย่างบ่อนี้นะครับจุดที่ลูกค้าจะเดินมามาตรงนี้มาที่สะพานจุดที่เหมาะที่สุดสำหรับการดูปลาแน่นอนก็คือต้องเป็นโซนนี้ อ่าแล้วพอบ่อมันไม่ตรง <laughs> เราจะทำยังไงให้น้ำมันมานิ่งอยู่ตรงนี้เนาะพูดถึงทางน้ำนะครับแน่นอนสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเราจะจัดทางน้ำยังไงให้มีจุดที่น้ำนิ่งและมองดูปลาชัดเราเลี้ยงปลาเราก็อยากดูปลาถูกไหมแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่างบ่อนี้นะครับจุดที่ลูกค้าจะเดินมามาตรงนี้มาที่สะพานจุดที่เหมาะที่สุดสำหรับการดูปลาแน่นอนก็คือต้องเป็นโซนนี้ อ่าแล้วพอบ่อมันไม่ตรง <laughs> เราจะทำยังไงให้น้ำมันมานิ่งอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรายิงน้ำนะครับเลียบกำแพงไปทางด้านนู้น ตีมาโค้งนี่แล้วโค้งกลับ เหมือนจะได้ ปัญหาคือมันจะมาเจอหัวมุมตรงด้านนี้ แล้วน้ำมันจะไปยังไงต่อ อ่า เราก็เลยเลือกยิงจากทางมุมนี้นะก็คือมุมด้านนี้ของผมนะครับ ยิงตัดเฉียงไปนู่นก่อน นะตัดเฉียงไปทางด้านนู้น ใช้ออกบาร์อยู่ทั้งมุมอีกด้านหนึ่ง ตีน้ำไปด้วยกัน เพราะนั้นน้ำมันจะเฉียงไปทางด้านนี้ปื๊บไปนะตัดไปนู่นก่อนชนกำแพงเลี้ยวมานี่โค้งมาตรงนี้ แล้วก็โค้งมาตรงนี้ แล้ว น้ำอ่ะมันจะมาปะทะตรงนี้ น้ำส่วนใหญ่มันโดนพัดมาทางนี้ ตีโค้งไปอ้อมกลับมามาจบตรงนี้ จุดนี้เป็นจุดที่ปะทะกัน ทำให้บริเวณตรงนี้ เป็นบริเวณที่น้ำนิ่งที่สุด อ่า พูดถึงเรื่องแบบนี้มันไม่มีสูตรตายตัว ผมแค่จะบอกว่าในบ่อในฝันแบบที่สองบ่อไม่ตรง <laughs> ของเรานะฮะความยากในการจัดทางน้ำจัดกระแสน้ำมันก็จะยากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่เราทำเอาไว้ให้ดูเพราะว่าเราอยากให้พี่ๆเนี่ยมาดูที่หน้าฟาร์มแล้ว มีความคิดเหมือนเราก็คือว่า ถ้าเราอยากจะทำสักอย่างมันทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นข้างบนนี้อันนี้ที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ก็คือทางน้ำบนผิวน้ำ แน่นอนว่าข้างล่างเราก็ต้องนึกถึงด้วยเพราะไม่งั้นมันจะทำให้มันจะไม่ทำให้ขี้ปลามันวนแล้วก็เข้าสะดือไปเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีความคิดอยากจะทำบ่อไม่ตรง <laughs> ลองมาคุยกันนะครับลองมาดูบ่อนี้เป็นไอเดียอาจจะยังไม่ perfect นะผมก็ต้องบอกว่าเราก็ยังทดลองปรับนู่นปรับนี่ไปเรื่อยๆแต่ว่า ก็มาได้ผมใช้คำว่าเกินครึ่งทางของความฝันของเราที่อยากจะมีบ่อที่มันไม่ตรง อ่าเราก็ดูปลาสวยๆเอาไว้ให้ลูกค้าดูสักบ่อหนึ่ง โอเคสำหรับบ่อที่สองประมาณนี้ บ่อในฝันแบบที่สามอันนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นพี่ๆที่ชอบดูคลิปที่เราไปเยี่ยมญี่ปุ่นกันเห็นบ่อของ breeder ญี่ปุ่นกันบ่อยๆแล้วบ่อ breeder ญี่ปุ่นเนี่ยเกือบทั้งหมดประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทาสีเขียว ที่ใช้คำว่าเกือบทั้งหมดเพราะว่ามีริวกิคนเดียวที่ทาอ๋อมีริวกิกับไดนิชิโตโยต้าที่ทาเป็นสีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปเหล่านั้นบ่อยๆก็เกิดอาการหลอน <laughs> เหมือนพวกเราชาวอีซี่โค่ยนี่แหละก็แบบเฮ้ยบ่อสีเขียวมันดูแล้วปลามันสวยขึ้นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมีบ่อสีเขียวบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายืนอยู่ในห้องกักนะครับอันนี้เป็นห้องกักกันโรคที่เรา กำลังอยู่ในช่วงระหว่างขออนุญาตเนาะตอนที่ถ่ายทำก็ เราก็เลยตั้งใจทาเป็นสีเขียวนะฮะโดยเจตนาข้อที่หนึ่งก็คือนั่นแหละเราก็ฝันเหมือน อยากได้ feel บ่อของ breeder ที่ญี่ปุ่นข้อที่สองซึ่งเราสังเกตจากการที่เราไปญี่ปุ่นมาบ่อยๆก็คือบ่อสีเขียวเนี่ยมันมองเห็นตัวปลาชัดมาก อ่าหนึ่งสีมันสว่างสองสีเขียวมันเป็นสีที่ไม่มีบนตัวปลาคาร์ฟ แปลว่ามันจะตัดกับปลาคาร์ฟดังฉับเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอ่ะสี่บ่อนี้เราทาสีเขียวหมดเลยแล้วก็ดูที่ว่าเอ้ยมันได้อย่างที่เราคิดไหมคำตอบคือเป๊ะเลย นะครับข้อที่หนึ่งโอ้มันดูสว่างมากปลาดูสดใสสีสวยข้อที่สองมองเห็นตัวปลาชัดมากข้อที่สามซึ่งตอนแรกไม่ได้คิดเชี่ยตะไคร่แม่งดูเดือดมาก <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้ สีเขียวมันไม่ได้ทำให้ตะไคร่โตมากกว่าปกติหรอก แต่มันเห็นชัดกว่าบ่อสีดำเยอะมาก อย่างที่พี่เห็นตอนนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่านี่คือขัดแล้วนะ แล้วก็ขัดบ่อยด้วย นะครับ คือความที่ห้องนี้เราตั้งใจจะใช้เป็นห้องกักกันโรค หลังคาเราก็เลยเป็นขาวขุ่น รับแสงเต็มๆ หันเข้าทิศตะวันออก เพราะนั้นบ่อทั้งสี่บ่อตรงนี้จะได้เขาเรียกอะไร ได้แสงดีมากนะฮะ ตะไคร่ก็โตแบบ มากมายนะฮะ ให้ไม่เกินให้ไม่เกินสองเดือนอะตะไคร่นี่กลายเป็นสีดำไปเลย อ่า เพราะฉะนั้น สีเขียวทาได้ไหมทาได้นะครับ มันจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าสี สีอีพ็อกซี่เนาะก็มีหลากหลายยี่ห้อก็ว่ากันไป ข้อดีข้อหนึ่งก็คือใช้งานได้เร็ว ทาเสร็จปุ๊บ สองสาม วันสีแห้งลงน้ำได้นะฮะ แล้วก็ลงน้ำปุ๊บสิ่งที่เริ่มตามมาเลยทันทีก็อย่างที่บอกก็คือตะไคร่น้ำเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆสนใจที่ทำบ่อสีเขียวนะครับ ก็นึกถึงของแถมเข้าไว้นะฮะ ก็คือตะไคร่ถ้าเราขยันขัดซะอย่างไม่มีปัญหาครับผม สำหรับบ่อที่ไม่สี่เหลี่ยมคืออะไร ผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยโดนถามไม่มากก็น้อย ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นทำไมบ่อปลาคาร์ฟต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้วยทำเป็นแบบอื่นไม่ได้เหรอทำเข้าไปกับมุมบ้านทำให้มันเป็นเลขเป็นฮวงจุ้ยเป็นอะไรต่างๆนานาได้ไหมคำตอบแน่นอนครับได้เนาะแล้วก็น่าจะมีพี่ๆบางท่านที่ทำอยู่แล้วก็คือบ่อที่เป็นทรงน้ำเต้าหรือว่าบ่อเลขแปดอ่ะอันนั้นอ่ะจะเป็นบ่อที่ค่อนข้างเห็นได้บ่อยนะฮะแต่บ่อที่สี่ของเราวันนี้ ชื่อเล่นที่ฟาร์มเราเรียกว่าบ่อเพชร อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าลองดูนะฮะถ้าเราดู dimension กันดีๆเนี่ยนะถ้ามองจากมุมบนมุมนี้เลยเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นทรงเหมือนเหมือนรูปเพชร หรือเหมือนรูปตรงหน้าอกของซูเปอร์แมนพอดีพอดีอ่าความมันมีอยู่ว่าอย่างนี้จริงๆแล้วบ่อเพชรเนี่ยมันเป็นบ่อคู่แฝดกับบ่อพลอยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้พอดี จริงๆมันเป็นบ่อเดียวกัน นะฮะเพียงแต่ว่าตอนที่สถาปนิกเขาออกแบบเนี่ยเขาอยากให้มันเป็นบ่อเลขแปดแต่เป็นเลขแปดแบบ art art อ่ามันก็เลยจะมีเหลี่ยมมีมุมนิดนึงแต่พอออกแบบเสร็จปุ๊บปรากฏว่าบ่อนี้ซัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบตัน <laughs> ซึ่งตอนแรกมันจะเป็นบ่อของผมบ่อบ่อปลาส่วนตัวซึ่งมันใหญ่เกิน ผมเลยบอกว่าเฮ้ยแบ่งฟาร์มสักครึ่งหนึ่งเหอะ จุดที่แบ่งก็เลยเป็นตรงนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนึ่งบ่อนี้ตอนที่โดนออกแบบเป็นบ่อที่ออกแบบเป็นบ่อหนึ่งร้อยยี่สิบตัน นะแล้วเราก็ปรับแบบกัน on the fly ก็คืออ่ะเราตัดสินใจว่าเรากั้นตรงนี้เพิ่มนะครับจะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ความที่บ่อมันใหญ่มากตอนที่เราออกแบบเราก็เลยออกแบบระบบกรองไว้สองชุดแยกกัน ชุดหนึ่งจะอยู่ทางหัวบ่อด้านนู้น อีกชุดหนึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือของผมทางด้านนี้ คือใช้กรองสองชุดช่วยกันเพราะว่าบ่อมันทรงมันยาวมากเพราะฉะนั้นพอเราตัดสินใจกั้นปุ๊บ เจ้าบ่อเพชรก็เลยได้กรองตรงนู้นไปเลยทันทีทีนี้ถามว่าบ่อในฝันหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่ะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะฮะออกแบบยากไหมไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับสถาปนิกเขาออกแบบแล้วก็เอามาเขาเรียกอะไรสถาปนิกค่อย <laughs> ก็คือพวกเราเนี่ยแหละนะเราก็เข้าไปเติมนู่นเติมนี่ให้มันออกมาเป็นบ่อปลาคาร์ฟอย่างที่มันควรจะเป็นสะดือบ่อ slope อะไรต่างๆนานานะครับระบบกรองพอไปอยู่ตรงหัวบ่อปุ๊บอ่ะเราก็ดีไซน์นิดนึงนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมอยากจะเจาะลึกให้ฟังนิดนึงว่าบ่อในฝันแบบเนี้ยนะซึ่งอันนี้เป็นท่ายากอันดับสี่ของเราเนี่ยนะครับมีอะไรที่ต้องคำนึงถึงมีอะไรที่ยากมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็จะอยู่กับมันด้วยนะครับพอบ่อมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องขึ้นมาถ้าดูทางซ้ายมือผมบ่อสี่เหลี่ยมปกติเวลาเราวางกรองเราก็จะวางไปตามผนังด้านไหนด้านหนึ่งถูกไหมฮะแต่พอบ่อพี่มันไม่สี่เหลี่ยมไงพี่จะวางกรองยังไงดี <laughs> บังเอิญว่าไอ้เจ้าบ่อนี้เนี่ยนะครับตอนที่เราออกแบบพื้นที่ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโซนสนามพื้นที่ที่อยู่ทางขวามือผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบ้านในอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นบ่อนี้โดยปริยายก็เลยต้องเอากรองวางอยู่ตรงที่ที่ผมยืนนี่แหละกลายเป็นว่าบ่อรูปเพชรอยู่ทางด้านนี้แล้วกรองยื่นออกมาเป็นแท่งซะอย่างนั้นไม่ได้อยู่ติดด้านข้างบ่อด้านใดด้านหนึ่งด้วยติดนิดนึงแค่นี้เองนะครับแต่อย่างที่บอกแหละถ้าเรามีความอยากสักอย่างอะไรก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันก็แค่เหมือนกับเราเอาบ่อกรองที่มันเคยอยู่ด้านข้างก็พลิกมันออกมาสะดือบ่อก็ยิงออกมาแล้วก็ไปโผล่หนุนด้านหน้าสุดแล้วจากนั้นก็มาบ่อช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าตัวปั๊มแล้วก็ยิงกลับเข้าบ่อแค่นั้นเลยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าอันแน่นอนถ้าพี่หรือผู้ชมที่กำลังดูอยู่พี่ๆไปคุยกับช่างทำบ่อปลาคาร์ฟมาตรฐานอ่าต้องบอกว่ามาตรฐานนะก็คือเขาทำสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วกรองอยู่ด้านข้างอันนี้ก็อาจจะเป็นท่าที่เขาอาจจะไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเราไปคุยกับช่างที่เขามีความ flexible มากขึ้นนะครับมีความรู้ทางวิศวกรรมในระดับที่มีความ flexible ในการที่จะดีไซน์บอร์ดแบบนี้ให้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นฮะน้ำใสปิ้งเลยเมื่อกี้ที่เราถ่ายจากมุมสูงก็จะเห็นว่ากรองซึ่งอันนี้กรองช่องไม่ได้เยอะด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องเนาะช่องไม่ได้เยอะถามว่าทำไมน้ำใสได้ขนาดนั้นความที่เรารู้ว่าช่องกรองมันไม่ได้เยอะมากด้วยข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ผมก็เลยวาง drum filter หนึ่งตัวข้างหน้าอีกหนึ่งตัวข้างหลังฟิลเตอร์หยาบอยู่ข้างหน้าฟิลเตอร์ละเอียดอยู่ข้างหลังแล้วเอากรองชีวภาพที่เป็น moving bed อยู่ตรงกลางอ่ะก็ไม่เห็นเป็นไรถูกไหมทุกอย่างครบถ้วนเหมือนเดิมกรองหยาบก่อนนะฮะชีวภาพเสร็จปุ๊บกรองละเอียดปิดท้ายกลับลงไปน้ำใสปิ๊งอ่าเพราะฉะนั้นบ่อที่สี่เนี่ยเป็นบ่อที่เขาใช้คำว่า defy gravity <laughs> อะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกันเราก็ลองทำของเราไปซึ่งมันก็ออกมาใช้ได้ทีเดียวนะครับ และบ่อแบบที่ห้าเป็นบ่อแบบที่ใหญ่สุด สร้างยากสุด ก็คือบ่อและสะพาน และเครื่องบิน <laughs> ทุกบ่อมีเครื่องบิน นี่คือ Easy Koi ของแท้นะฮะ บ่อแบบที่ห้าก็คืออันนี้น่าจะเป็นบ่อแบบแนวแนวสวนแหละนะครับ หรือว่าเป็นบ้านลักษณะที่เป็นมีความเป็นสถาปัตยกรรมเนาะ เราอยากจะมีบ่อนะฮะอยู่ติดกับตัวบ้านสามารถที่จะมองดูปลาได้ง่ายๆนะครับ มี terrace ยื่นลงมา ซึ่งดูจะพื้นฐานไว้นิดนึง ก็เลยอ่ะอยากจะได้ฟีเจอร์มีสะพานเดินข้ามบ่อด้วย อารมณ์แบบมาดูปลาใกล้ชิด feel เหมือนไปญี่ปุ่น หรือว่าไปเที่ยวแล้วแบบมีสะพานเดินข้ามปลาว่ายกันเยอะแยะมากมายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อในฝันที่สำหรับพี่ๆที่เขาเรียกอะไรพื้นที่เยอะนะฮะ หรือว่ากำลังจะสร้างบ่อใหม่นะ อยากจะมีลูกเล่นมากกว่าแค่การดูปลา มีพื้นที่ให้ครอบครัวมีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน สะพานเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ มันก็มันก็ make sense ด้วยตัวมันเองเนาะ มีน้ำก็ต้องมีสะพานข้าม ถูกไหมฮะ ทีนี้ไอ้เจ้าบ่อแบบนี้มีความยากยังไงบ้าง อันดับแรก บ่อกับสะพานเนี่ย ถ้ามันมาแบบง่ายๆที่เป็นบ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมีสะพานเดินข้าม มันก็ดูไม่เท่ถูกปะ <laughs> เพราะนั้นตัวบ่อด้วยตัวมันเองมันก็ควรจะมีลูกเล่นนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างบ่อที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมไม่รู้จะเรียกว่ามันเป็นทรงอะไรดี แต่ว่า โอ้โห โค้งเยอะเลยเนี่ยนะฮะ มาทางด้านนี้เลี้ยวไปนู่น มาทางด้านนี้ ตัดตรงมา ทางนี้เอียง ทางนี้ตัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมแบบ เดี๋ยวผมขึ้นแปลนให้ดูกันแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราดูบ่อเพชรไปแล้ว เราก็จะรู้ว่าบ่อเพชรเนี่ย การวางทางน้ำยากกว่าบ่อไม่ตรงอีก พอมาเจอไอ้บ่อเนี้ย อันนี้ยากสุดเลย <laughs> เพราะว่าน้ำไม่มีทางที่จะวนเป็นวงอย่างนี้แน่ๆอยู่แล้ว มันก็จะยึกยือไปยึกยือมา เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการผลักน้ำในแต่ละจุดด้วยเทคนิคที่ต่างกันนะครับ อย่างบ่อนี้ที่ผมใช้ก็คือใช้ออกบาร์นะฮะ ถ้าเราต้องการน้ำเป็นแผงดัน หรือใช้ออกเป็นแบบเป็นหัวทรายลูกตุ้มขนาดใหญ่ ถ้าเราต้องการที่จะผลักน้ำให้มันเป็นคลื่นเป็นวงออก อ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลมาในทิศทางที่เราต้องการนะฮะ ถ้าเห็นทางด้านหน้า เราจะเห็นว่ามันมีฟองๆอยู่ พอดีเมื่อวานนี้ที่ฟาร์มเพิ่งลงด่างทับทิมนะครับ อันนี้ก็เป็นฟองแล้วก็หน้าน้ำมันก็กำลังโดนไล่ไปลง skimmer พอมันจะมีสะพานอ่ะ อยู่ดีๆเราจะสะพานมาพาดไปบนขอบบ่อ เหมือนเป็นบันไดลิงมันก็ไม่สวยถูกไหมฮะ มีตัวสะพานมันก็ต้องมีทางลง มันก็ต้องมีทางขึ้น อาจจะมีทางแยก แปลว่าอะไรแปลว่ามันกินพื้นที่มากกว่าเดิมอีก สมมุติเราบอกว่าอ่ะเรามีพื้นที่บ่อเตรียมเอาไว้เรียบร้อยนะครับ let's say ประมาณไม่รู้อ่ะ เอ่อสิบเมตรคูณสิบเมตร พอเราอยากได้สะพานอ่ะมันต้องตีวงออกไปอีก มันต้องมีทางมันทางขึ้นบันไดทางลงบันไดอะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นพื้นที่ค่อนข้างสำคัญมากๆยกเว้นว่าถ้าเราจะทำเป็นสะพานทรงญี่ปุ่นนะครับเล็กๆเดินข้ามแต่ก็เอาจริงๆนะ ถ้าอยากได้ feel สะพานมันก็ต้องอย่างนี้ไหม นะฮะขึ้นมายืนด้วยกันยี่สิบคนได้สบายๆเพราะนั่นสิ่งที่ตามมาข้อที่สามก็คือเรื่องของโครงสร้างและความแข็งแรง ทำบ่อไซส์นี้ใช้เงินไม่น้อยอยู่แล้ว ทำสะพานเนี่ยไอเนี่ยไม่เบาเหมือนกันนะครับอย่างที่ของที่เราอย่างเงี้ยมันเป็นสะพานเหล็กนะครับทั้งตัว เพราะฉะนั้นในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของน้ำหนักอันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างของที่ฟาร์มเราใช้สถาปนิกนะครับวิศวกรในการออกแบบ เราอย่างที่บอกอะจะเอาสะพานข้ามเฉยๆมันก็ไม่มันใช่ไหมมันต้องมีปุ๊บแล้วแม่งมีสามแยกด้วย มีทางขึ้นทางลงได้สามทางโอ้ตอนแรกนี่คือวิศวกรนี่เกาหัวเลยนะเพราะว่าตรงกลางที่ผมยืนตรงเนี้ย ไม่มีเสา ไม่มีเสานะก็คือมันก็เป็นคานล้วนๆแล้วก็ต้องเชื่อมเข้าหากันนะครับการก่อสร้างก็ ต้องทำบ่อหลักให้เสร็จก่อนแล้วเราก็ค่อยมาทำตัวโครงสร้างของสะพานนะ ข้อถัดมาเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าโครงสร้างเป็นเหล็ก เราเลี้ยงปลาคาร์ฟเราใช้เกลือ เกลือกับเหล็กไม่ถูกกัน <laughs> เพราะฉะนั้น อันเนี้ยเราทาสีกันสนิมแน่นอนนะครับแต่ถามว่ากันได้ไหมตอบเลยนะไม่กัน ทำเสร็จไม่กี่เดือนมันก็ขึ้น แล้วลุงหนุ่มแก้ยังไงกูก็ทาใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่รู้นะอันนี้คือด้วยบ่อของฟาร์มนะครับ ผมทำใจละ ปีหนึ่งผมก็ทาสักทีหนึ่ง นะฮะหรือว่าจังหวะไหนที่มันมีโอกาสซ่อมแซมอะไรได้ก็ว่ากันไปถือซะว่าเป็น ผลพลอยได้ของความสวยงาม แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆมีความรู้หรือว่ามีทีมงานที่อ่ะสามารถที่จะออกแบบให้มันทนเรื่องน้ำและเกลือได้มากขึ้น อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ต้องจัดการมากๆเลย นะครับ เรื่องถัดมาอีก อันนี้เป็นพื้นไม้เทียม นะ พื้นไม้เทียมเนี่ยวินาทีนี้ยังไม่เห็นหรอก มันอยู่ที่ว่าพี่เลือกใช้คุณภาพแบบไหน ด้านบนรับแดดเต็มๆด้านล่างรับความชื้นเต็มๆอยู่ที่พี่ใช้วัสดุประเภทไหนแต่ผมนะของฟาร์มเราต้อง cost effective ไม่ช้าก็เร็วอ่ะผมคิดว่าต้องมีรายการมันโก่งกันบ้างอ่ะ ก็ทำยังไงเหรอฮะทำใจ <laughs> มันก็เป็นสิ่งที่มันติดมากับแพ็กเกจซึ่งตอนนั้นเราก็เขาเรียกอะไร renovate กันไปเป็นครั้งคราวนะ พูดถึงไม้เทียมปุ๊บสิ่งถัดมาอีกข้อหนึ่งก็คือ ในแง่ของการทำมันก็จะมีรอยต่อของมันเอง ซึ่งเป็นรอยต่อที่เรามีความตั้งใจ ให้มันมีเว้นเซาะร่องนิดหนึ่ง นะครับก็ให้มันแลดูสวยงามขึ้น สิ่งที่มาพร้อมความสวยงามของการเว้นร่องก็คือฝุ่นและน้ำฝนเวลาฝนตกมันก็จะล้างไอ้พวกนี้ลงไปที่บ่อพี่ สดชื่นมากนะฮะอะไรที่พี่เหยียบมาอะไรต่างๆนานาก็ว่าไป ปลาก็เนี่ยฮะ ถามว่าปลามันทนได้ไหมก็ต้องบอกว่าบ่อนี้เป็นบ่อของลุงหนุ่มเองนะผมฝึกเข้ามาตั้งแต่เด็ก อยู่กลางแจ้งมาตั้งแต่เด็ก ฝนร้อยแดดร้อย มาวินาทีนี้เจอฝุ่นร้อยเข้าไปด้วย ก็โอเคนะน้องก็มีเกียรติหน้าพ่อนิดนึงแต่น้องก็ยังอยู่กันโอเคอยากให้พี่ๆมาดูกันเอาเองว่าเขาโอเคกันแค่ไหนนะครับสิ่งที่ผมทำเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆก็คืออ่ะมีพรมเช็ดเท้า ก่อนทางขึ้นทั้งสามด้านก็ลดปริมาณฝุ่นหน่อยเนาะ มีใบไม้เพราะว่าจุดที่บ่อนี้อยู่อยู่ใต้ต้นจามจุรีเลยถามว่าผมจัดการกับใบไม้ยังไง <laughs> สตาฟ ตักทุกเช้าครับ หลายๆคนก็แบบเฮ้ยจะไหวเหรอตักทุกเช้าเลยอ่ะส่วนตัวนะข้อที่หนึ่งผมไม่ได้ตักเองไง <laughs> ไม่ใช่ บ่อเดิมอ่ะของผมก็ใบไม้ร่วงของผมบ่อเดิมจะเป็นต้นปีบ แต่ผมอ่ะตักทุกเช้า แล้วมันกลายเป็นว่าหลังจากที่เราเริ่มตักไม่กี่วันน่ะน้องปลาเขาคุ้นเคย แล้วกลายเป็นเขามาเล่นกับกระชอน อ่ะเป็นการฝึกให้เขาแบบไม่ขี้กลัวไม่ขี้ตกใจอีกวิธีหนึ่งก็โอเคไปนะครับ ข้อสุดท้ายมั้งข้อสุดท้ายมั้งของบ่อและสะพานซึ่งวินาทีนี้พี่ๆก็จะเห็นหลักฐานอยู่ก็คือไอ้บ่อเนี้ยถ้าจะทำโครงสร้างกันปลากระโดด มันโคตรยากบอกเลย วินาทีนี้ผมทำยังไงตะข่าย ตกเย็นก็ดึงตะข่ายไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราก็เปิดขึ้น ถามว่าทำรั้วได้ไหมได้แต่ว่าบ่อนี้ผมต้องบอกว่านี่คือสุดยอด engineering พูดเล่นนี่คือที่สุดของที่สุดแล้วฝั่งนี้เป็นตัวบ้านนะครับฝั่งนี้ใต้สะพานพี่จะกันยังไงก่อน นะฮะตรงนี้ลอดมาทางด้านนี้ลอดไปทางด้านนู้นซึ่งในแพลนของผมก็คือเดี๋ยวน่าจะทำเป็นรั้วเหล็กฉีก อ่าจะเป็นเหล็กฉีกแบบชนิดที่เราตั้งเสาแล้วเราก็ดึงเป็นแผ่นออกได้ ถามว่าทำไมต้องเผื่อดึงอ่ะแน่นอนเวลาจะตักปลาเอาปลาเข้าปลาออกคงจะปีนไปปีนมาเดี๋ยวก็ตกลงไปกันเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวรั้วก็ต้องดึงออกมาได้เป็นท่อนๆแต่ก็อย่างที่บอกครับพอเป็นบ่อทรงนี้เดี๋ยวต้องลอดใต้สะพานต้องข้ามตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ถ้าออกแบบก่อนได้ก็ทำเถอะครับ <laughs> ถ้าทำแล้วมาคิดตอนหลังก็จะเหมือนผมนี่แหละก็จะเหนื่อยนิดนึงเนาะโอเควันนี้ก็ได้เห็นกันไปเรียบร้อยแล้วความฝันของพวกเราชาว Easy Koi ที่ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของบ่อห้าประเภท ห้าแนว ห้าปัญหา และแน่นอนห้าความสนุกนะฮะ ไม่ว่าพี่ๆจะชอบแบบไหนผมเชื่อว่าทั้งห้าแบบนี้ควรจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นจุดตั้งต้นจะเล็กบ้างจะใหญ่บ้างสิ่งที่อยากจะฝากถ้าเป็นไปได้ชอบแบบไหนช่วยคอมเมนต์มาให้เราฟังหน่อยหรือถ้ามีหนึ่งในห้าแบบนี้อยู่แล้วคอมเมนต์เล่าให้เราฟังอีกนิดนึงว่าพี่ใช้แล้วพี่เจอ ความท้าทายหรือความสนุกในแบบของเราไหม หรือถ้ามีแบบที่มากกว่า ห้า แบบนี้ โอ้อันนี้ผมอยากรู้และช่วยมาเล่าให้เราฟังนิดนึงนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเผื่อว่าเดี๋ยวจะไปหาที่ขุดแถวๆนี้ทำเพิ่มในแบบถัดๆไป โอเค ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เข้ามาคุยกับพวกเราในคอมเมนต์ เข้ามาคุยกับพวกเราในห้องไลน์นะฮะ วันนี้ลุงหนุ่มอีซี่โค่ยก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ